อันนี้อันนี้แสดงว่าอยู่ที่ลักษณะการขับแล้วก็ความเร็วมันก็สามารถการเข้าที่เช่น
ครับครับครับ พอ พอรถมัน smooth เนี่ยคนวัยรุ่นหน่อยมันก็สนุก
มันขึ้นมาสองสามรอบ
อุปกรณ์ใช้น้ำในรถยนต์โดยใช้วิทยาการหรือหลักการ หรือ นวัตกรรมการเปลี่ยนสถานะ ของ
ไปเลย
สสารในโลกนี้คืออันนี้สถานะ
ผมจอดตากแดดครับผมไม่ไม่ได้จอด
น้ำโมเลกุลของน้ำมีสถานะเป็นของเหลว
เวลาไปทำงานผมก็จอดตากแดด เดี๋ยวผมไปเช็ค
เปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส
พอดีเพิ่งไป
พอเปลี่ยนเป็นแก๊ส
ไปต่างจังหวัดมา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปท่านหนึ่ง
สถานะแก๊สเนี่ยมันก็คือเชื้อเพลิงไฮโดรเจนสองอะตอม
วันวันนั้นหนาวนี่
แล้วก็ออกซิเจนหนึ่งอะตอมอันนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดเข้าไปใน
ไม่มันเราเรา
การจุดระเบิดแล้ววัฏจักรการจุดระเบิดของเครื่องยนต์สันดาปภายในอันนี้ก็คือนวัตกรรมกับวิทยาการ แล้วก็เทคโนโลยี เรียกว่า เคมีฟิสิกส์เคมีฟิสิกส์แล้วก็ เทอร์โมไดนามิกวารศาสตร์ของไหลเนี่ยอันนี้ก็อยู่รวมกันหมดในศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์เหล่านี้นะครับแล้วก็ติดตั้งได้ทุกเชื้อเพลิงรถยนต์ทุ
อืม
ประกัน
อืม
กรุ่น
ใครครับ
ทุกยี่ห้อนะครับแม้กระทั่งเรือหรือเครื่องจักรที่ว่าอยู่
อืม
คุณ
กับที่เครื่องยนต์การเกษตรที่อยู่กับที่นะเรียกว่า
คุณภาคการไทย
อืม
เครื่องยนต์สันดาปภายในทุกประเภททุกชนิด
มีอิตาลีอ่ะคุณภาคการไทย
อันนี้ก็เป็น
ถ้ามีสีส้ม
วิทยาการที่อยู่ในสิทธิบัตรของภูมิรัศมีได้ได้ได้เขียนไว้นะครับ
สีเขียว เอ่อ
อันนี้ก็คือ
อืม
ที่หาผมสีที่จำชื่อ
การเปลี่ยนสถานะใช้หลักการการเปลี่ยนสถานะไม่ได้ใช้หลักการการ
วันวันนั้นพอดีว่า แฟน น้องน้องแฟนเขาทำเป็นไอ้
การแยกของในวิทยาการของที่เราได้ได้ได้เจอกันมานะ
dealer อยู่
ไม่ไม่ไม่
ครับ
ตรง
อืม
อันนี้ก็คือ
ก็เลยไปทำที่
วิทยาการที่ทุกคนชาวไทยควรจะศึกษาแล้วก็สนใจแล้วก็อยากจะให้ทำเป็นกันทุกคนนะครับ
อ่าอ่าไม่รู้ตรงไหนก็ได้แต่ แต่สีอ่ะแต่ที่มันใช้สี สีที่มัน
ครับ
ศึกษากันไปเนาะ
คุณภาพต่างกัน
อันนี้ก็เป็น
ครับ
ถ้าถ้าของยะ
วิทยาการที่ว่า ให้เข้าใจกันง่ายๆแล้วก็อีกหน่อยก็คือ
คือถ้าไทยนี่ ใช้สีระดับ ดูฟอง
นวัตกรรมเนี้ย หรือว่าวิทยาการเนี้ยต้องเข้าใจแล้วก็ศึกษาใน Google ก็ได้นะการเป็นสถานะใช้ Google ก็จะมี
อืม แล้วอาจารย์ช่วยสรุปข้อดีอีกรอบข้อดีของเครื่องยนต์
อ่าอันนี้ก็ข้อดีที่ว่าเราได้ใช้เชื้อเพลิงที่สะอาด
อย่างนั้นก็หอม
สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งก็คือพละกำลังเครื่องยนต์ก็จะขึ้นมา แล้วก็การประหยัดเชื้อเพลิงก็จะดีขึ้นแล้วก็ การเผาไหม้การเผาไหม้
ต้องทดแทน
ไฮโดรเจน
ทดแทนยี่สิบ
เขาเรียกว่าการเผาไหม้ไฮโดรเจนเนี่ยอุณหภูมิ ก็จะลดลงอุณหภูมิเครื่องยนต์ก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน
ผม ผมก็เรียกเขามาแล้วก็ผมก็
อุณหภูมิลดลง
ผมไป
การเผาไหม้จุดระเบิด
ผมว่าเป็นกลิ่น
ที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเห็นได้ชัดเจนในในหลักการของเคมีฟิสิกส์นะ
ถ้าเป็นไฮโดรเจนนะต้องการ แรงระเบิด
แล้วก
อืม็
อุณหภูมิลดลง การเผาไหม้เชื้อเพลิงสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ลดการสึกหรอนะแล้วก็ได้เรียกการขับ เครื่องยนต์หรือเครื่องยนต์สันดาปภายในก็จะ smooth ขึ้นนะครับ
อืม
นี่คือ ผลดีที่ได้รับแต่ผลเสียที่ ได้ใช้มาได้สัมผัส กว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็มาเขียนสิทธิบัตรในปี หกห้า เนี่ย ก็ไม่เคยเจอเรื่องที่ว่าจะทำปัจจัยอะปัจจัยที่น้ำจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะในในในปกติแบบนี้นะถ้าเกิดมีปัจจัยอย่างอื่นคือรถ จมน้ำหรือแช่น้ำก็อีกอันนั้นเป็นปัจจัยอย่าง
เอออาจารย์ครับแล้วแล้วเวลาเราจะไปต่อภาษีต้องต้องถอดออกไหมครับเวลาไปตรวจตรวจสภาพรถอะครับ
อันนี้ก็คือ การเกี่ยวกับ เรียกว่าขนส่งนะเรื่องในในในของขนส่งนะในกฎหมายขนส่งเราไม่ได้ไปดัดแปลง
ครับ
ตัวรถหรือว่าเรียกว่าปุ่มควบของรถแล้วก็เชื้อเพลิงเราไม่ได้เปลี่ยนเชื้อเพลิงนะอันนี้คือการเปลี่ยนสถานะที่ว่าเป็นแก๊ส
ครับ
แก๊สก็คือแก๊สไฮโดรเจนกับออกซิเจนได้อย่างไรก็คือ เมื่อมีการ ดูดของเครื่องยนต์ที่ มหาศาลเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่า พลังงาน ในวิทยาการนี้หรือว่าพลังงานของเคมีฟิสิกส์หรือวิทยาการหรือนวัตกรรมนี้ก็คือพลังงานที่ สามประเภทที่สำคัญมากในในเครื่องยนต์สันดาปภายใน มีอยู่แล้วมหาศาลมากก็คือหนึ่ง พลังงานคายความร้อนอุณหภูมิสูงเนื่องจาก การเผาไหม้จุดระเบิดเชื้อเพลิงมีเทนหรือเชื้อเพลิงฟอสซิลอันนี้จะได้พลังงานคายความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ แล้ว พลังงาน สร้างสภาวะแวคคัมใกล้สุญญากาศสมบูรณ์ตัวนี้ก็เครื่องยนต์สันดาปภายในมีมีอยู่แล้วแล้วก็พลังงานถ่ายเทพลังงานถ่ายเท พลังงานถ่ายเทพลังงานคายความร้อน มีสามประเภทก็คือนำความร้อนพาความร้อนแผ่รังสีความร้อนนะอันนี้ก็คือเครื่องยนต์สันดาปภายในมีอยู่แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าการถ่ายเทความร้อนถ้า
ครับ
เครื่องยนต์ติดตั้งขึ้นมา มีอุณหภูมิขึ้นมาเนี่ยเรามือไปเงี้ยคือการแผ่รังสีการนำ การพาพาความร้อนการนำความร้อนอันนี้คือพลังงานที่เครื่องยนต์สันดาปภายในมีมหาศาลอยู่แล้ว แล้วก็ พลังงานลูกโซ่ นะอันนี้ก็คือเครื่องยนต์สันดาปภายในก็วัฏจักรการจุดระเบิดก็มีการ ดูดอัดระเบิดคายนะแล้วก็พลังงานสร้าง ความดันมหาศาลจังหวะที่ เครื่องยนต์อยู่ในจังหวะอัดแต่ละสูบเนี่ยมหาศาลมากนะครับแล้วก็พลังงาน พลังงานความดันพลังงาน การดูดก็คือจังหวะดูดของเครื่องยนต์ที่ว่ามัน
อืม
เรียกว่าต่อเนื่องอันนี้ก็ต่อไปก็เป็นพลังงานลูกโซ่มีมหาศาลนะไม่มี
ครับ ครับ
ไม่มีเครื่องยนต์ใดเครื่องจักรใดในโลกนี้สามารถผลิตพลังงานมหาศาลนี้ได้มีเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเดียวครับ อันนี้ก็คือขอให้
โอเค
ทุกคนเข้าใจเรื่องของพลังงานมหาศาลสามประเภทที่ได้เจอในเครื่องยนต์สันดาปภายในนี้นะ
โอเคครับนั้นขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ
เลยครับ